สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับนะฮะอย่างที่รู้คือว่า จังหวัดพิจิตรเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ราบกว้างใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีการทำนาทำสวน นะครับ เช่น สวนส้มโออะไรเงี้ยครับนะฮะส้มโอพิจิตรนะฮะ อีกหลายๆชนิดนะครับผลไม้นะครับที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ และคนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ช่วงฤดูนี้ ตรงบริเวณที่มี น้ำดีนะครับ ที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีการทำนารอบ2เป็นนาปรังนะครับทุกคน แล้วส่วนใหญ่เป็นนาหวานด้วยนะฮะ ผมมาทำงานแล้วก็ขับรถผ่านตรงนี้ก็เลย แวะลงมานะครับทุกคนนะฮะเห็นข้างหลังผมไหมครับ สวยมากนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศที่พระอาทิตย์ กำลังคล้อยต่ำลงนะครับ ก็จะ ลดความร้อนแรงช่วงกลางวันนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นแล้ว 5 โมงเย็นนะครับทุกคน อากาศก็ ตอนนี้ก็ไม่ร้อนนะครับ จะมีลมพัดเบาๆนะฮะ ช่วงนี้ไม้กันสั่นผมพังนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้า บางวิดีโอบางช่วงบางตอนมีการสั่นไหวนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ <laughs> ช่วงนี้นะครับ คอนเทนต์ผมเนี่ยช่วงไหนที่ว่ามันมีทุ่งนาสวยๆนะครับ มีการปลูกข้าวแม้กระทั่งข้าวนาดำช่วงฤดูการปลูกข้าวจริงๆหรือว่าช่วงฤดูทำนาปรังนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะฮะ ผมก็ เดินทางบ่อยแล้วก็เห็นบรรยากาศสวยๆเหล่านี้นะฮะก็อดไม่ได้ที่ จะลงไปเก็บรูปสวยๆนะครับ นะฮะ มันมีความรู้สึกสบายใจนะฮะแล้วก็สบายตานะฮะ แล้วก็มีความรู้สึก มีความสุขนะครับกับการที่เราเดินลงมาตรงทุ่งนาประมาณนี้ฮะ นะครับ เลยเก็บมาฝากเช่นเคยนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ แวะเข้ามาติดตามชมนะครับ คลิปต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับทุ่งนาเนี่ยก็ อาจจะทำให้ เพื่อนๆพี่น้องหลายคนที่ จากบ้านเกิดเมืองนอนไปสู่เมืองกรุงหรือสู่เมืองใหญ่เพื่อ ทำงานนะครับ อาจจะคิดถึงบ้านนะครับ เอาคลิปเหล่านี้มาฝากเพื่อว่าทุกคนจะได้มีความรู้สึกว่า คลายความคิดถึงบ้านนะครับนะฮะท้องทุ่งกว้างใหญ่ที่เคยเป็นชีวิต ของเราชีวิตของเราเคยอยู่อาศัยมาช่วงวัยเด็กประมาณนั้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะติดตามชมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ